สวัสดีผู้ค้าที่รัก ขอบคุณมากที่ช่วยเรา คุณจะพบลิงก์ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ เราจะมาดูตัวชี้วัดหลักของบริษัทการ Stellantis N V ทิกเกอร์ STLA การตรวจสอบนี้จัดทำขึ้นโดยใช้ข้อมูลณวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Stellantis N V อยู่ในหมวดหมู่ย่อย ออโตปรอม มีบริษัท เจ็ด แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งไม่ได้เป็นตัวแทน เริ่มจากข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน ถ้าคุณต้องการคุณสามารถหยุดได้ คุณสามารถศึกษาตัวชี้วัดทั้งหมดของบริษัทที่กำลังศึกษาได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงโต๊ะที่มีการจำแนกประเภทของตั๋วนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการโพสต์ซ้ำรวมถึงความช่วยเหลืออื่นๆ เราต้องการทั้งหมดจริงๆ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขององค์กร Stellantis N V มูลค่า ห้าสิบหกจุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ และมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ Stellantis N V คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เก้าจุดแปดแปดเจ็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทโดยเฉลี่ยในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ เก้าสิบจุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ ห้าร้อยสิบสาม พันล้านดอลลาร์ Stellantis N V คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าห้าหก เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งตลาดและมูลค่าตามบัญชีแล้วเราจะเห็นดังนี้ แบ่งปัน Stellantis N V ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดร้อยละ เก้าจุดแปดแปดเจ็ด มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าห้าหก ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามบัญชีขององค์กรในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน ภาระหนี้ขององค์กรมีมูลค่า สามสิบสองจุดสี่สามสอง พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้เป็นทุนตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ สามสิบหก ของทุนของบริษัท ส่งผลให้ภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหุ้นต่อกำไรของบริษัทคือ สามจุดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ เจ็ดจุดสาม และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินราคาหุ้นของบริษัทเป็นตัวชี้วัดกำไรเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมามีจำนวน สองหมื่นหนึ่งร้อยสาม ล้านดอลลาร์ คาดการกำไรในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้า ล้านดอลลาร์ น้อยกว่าปัจจุบันถึงร้อยละ สิบสองจุดเก้า การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ ศูนย์จุดสาม ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย ศูนย์จุดหก ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สองแสนสี่พันเก้าร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ และน้อยกว่าปัจจุบันถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินประมาณการรายได้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ของเรา ในกรณีนี้เราขอให้คุณสมัครรับข้อมูลช่องและคลิกที่กระดิ่ง ฟรีสำหรับคุณคุณจะเป็นคนที่จะช่วยพัฒนาโครงการนี้อย่างเต็มที่ ขอบคุณมากสำหรับการสมัครอันมีค่าของคุณ อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดแปด โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยที่ร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่ง การประเมินความสามารถในการทำกำไรเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน โดยมีส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรประเภทย่อยอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า นี่คือส่วนแบ่งมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และข้อเท็จจริงนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลในมูลค่าตลาดของบริษัท Stellantis N V ค่อนข้างเป็นการดูถูกดูแคลน จำนวนทุนการตลาดสำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมีมูลค่า สี่แสนแปดหมื่น ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดแปด การประมาณปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณกำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กำไรโดยประมาณต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ยอดขายของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อยมี แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสอง โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยที่ร้อยละ สองจุดสาม นี่คือการประเมินความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สามสิบสี่ ของบริษัท Stellantis N.V ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นไปได้ว่าหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าสูงกว่าของบริษัท Stellantis N.V เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Stellantis N.V และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Stellantis N.V มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุสิ่งใดอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ผลลัพธ์โดยรวมมีดังนี้ หกจุดห้า จาก สิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหนึ่ง คะแนน ถ้ามองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยทั่วไป เราเห็นว่าผลเฉลี่ยตลาดหุ้นรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ จุด เทียบกับคะแนน หกจุดห้า คะแนนสำหรับ Stellantis N.V ไปที่ตารางการสั่งซื้อซึ่งทุกคนสามารถใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่เปิดเผยต่อสาธารณะโดยระบบข้อมูล GURU.Markets เข้าถึงตารางคำสั่งซื้อได้ฟรีและฟรีลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ของบริษัท Stellantis N V ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets ตัดสินใจแล้ว เปิดคำสั่งซื้อด้วยเหตุผล Stellantis N V บริษัทที่มีมูลค่าต่ำที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณประชาชนเป็นอย่างยิ่งสำหรับการชมวิดีโอนี้และการใช้ระบบข้อมูล GURU.Markets คุณคือกลุ่มคนที่เจ๋งที่สุดจริงๆ